สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน <laughs> เกม TERA Rising นะครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ จากฝั่งไหนนะ
ยุโรปอันเนี้ย
ยุโรป โอเคเป็นเกมออนไลน์จาก
เป็น MMORPG
ฝั่งยุโรป MMORPG ที่ไม่ต้องการล็อกเป้า ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ไม่มีการล็อกเป้า
non ไม่มีการล็อกเป้า non texture
non texture ครับ อารมณ์ประมาณเกมคอนโซลครับ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ นี่ครับ ไม่ต้องล็อกเป้า ฟันมั่วเลย
ใช้จอย Xbox ได้
สามารถใช้จอยเล่นเกมนี้ได้ครับ เนี่ย เห็นจากไอคอนข้างจอนี้ก็น่าจะรู้ ตั้ง shortcut ได้ โดยการอ่านดีๆ ก็แล้วกันว่าช่องไหนมันจะไปอยู่ปุ่มไหนเนี่ย ผมได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้เป็นฝั่งโจมตี ฝั่งนี้เป็นฝั่ง buff อะไรประมาณนี้แล้ว ที่สำคัญภาพสวยมาก ดูดิ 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 อย่างโลลิด้วยครับ
ขุมพลังแห่ง Unreal Engine 3
สาเหตุที่เล่นเพราะว่ามีเผ่าโลลินั่นเอง
ขอโรลี
ก็มีหลากหลายอาชีพให้เลือกเล่นกันหลากหลายเผ่า 9 อาชีพ 7 เผ่าหรือ 7 เผ่า 9 อาชีพนะ น่าจะ 7 เผ่า 9 อาชีพ เอ้ย
อาชีพน้อยกว่า
อาชีพน้อยกว่า 7 เผ่า 9 อาชีพ ดาบนี่จะแยกเป็น3อาชีพเลยใช่ไหม หรือว่า2
ดาบก็มี Warrior มีดาบใหญ่ดาบคู่แล้วก็มีอะไรอ่ะ
โล่อะไม่ใช่มั้ง
ขวานเหรอขวานโล่เอ้ยหอกโล่นั่นนะ
ก็ไออาชีพแรก
เอาเป็นว่าเยอะก็แล้วกัน
เยอะ อาชีพเยอะแล้วกัน ที่เล่นอยู่นี้เป็นดาบคู่ เน้นรวดเร็ว เน้นหลบหลีก โอเคแล้ว ภาพสวย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ การ
Such urgency.
ข้ามแมป
Unity is the key.
ตอนนี้ก็เล่นมาจนจบ คือง่ายๆ เอ้ยไม่ใช่ง่ายๆสิ คือเริ่มต้นมาเราจะมาอยู่ที่เกาะกลางโลกของเกมนี้ครับ แล้วเราก็ได้เล่นไปจน quest จนเกาะของเกาะนี้หมดแล้ว เราก็ต้องเดินทางไปที่ฝั่งนี้ ฝั่งไวลิก้า เพราะว่า quest ที่นี่หมดแล้ว เป็นเหมือนการ tutorial เริ่มต้นเล่นเกมว่าเกมมันเป็นยังไง โอเค ไปที่เกาะนี้ครับ ขึ้นม้าไป ไม่มีการตัดครับ บินให้ดูสดๆเลยว่าการออกจากเกาะนี้มันไปยังไง
แล้วแต่ละเมืองมันก็มีเลเวล fix ไว้นะมันเข้าใจง่ายดี มันไม่น่าจะหลง กด M อะ กด M แล้วก็กดซูมเมาส์อ่ะมันจะบอกเลเวลไว้แต่ละ map
ระหว่างบินก็กดดูได้ สวยมากครับภาพ พุ่งแล้ว ม้าล่อนแล้ว
ถูกแล้ว ตัวมิติ
มันพุ่งไปไหนแล้วนั่นน่ะ บินไปแล้วบินวน
แบบเส้นทางพลังงานอะไรเงี้ยแบบพุ่งด้วยความเร็ว
ขออภัยที่มีเสียงซืดไปซืดมา เมื่อวานราดน้ำแข็งไป <laughs> พี่ทันบินวนทำไมครับ ได้ข่าวว่าเกาะอยู่ทางขวา อ๋อพุ่งมุ่งหน้าไป
เดี๋ยวลงมา ลงมาเดี๋ยวจะเจอชุด
อ๋อ
maid เดี๋ยวจะตกใจ
พุ่งเข้าประตูวาร์ปครับผม พุ่งเข้าวาร์ปไป สบิง
เดี๋ยวจะ ขวางชุด maid ไว้ก่อนโดรี่ชุด maid
สีทะลุมิติ ทะลุมิติครับผม ใครสนใจก็ search เอาเลยครับ TERA Rising RISING Google เลยครับ พุ่งออกมาแล้ว แหมยังกับ Stargate ที่เห็นอยู่นี่ คือเมืองจริงๆ หรือว่าเป็นแค่ background
เมือง
เมืองจริงๆ
พลังอ่ะ
ไม่ใช่ background ซะด้วย อย่าบอกว่าจะปล่อย
ในเมืองวิลิก้าเนี่ยเห็นบินเข้าไปแล้ว
อย่าบอกว่าจะปล่อยกูลงเกาะ เอ้ย ลงหาดทรายตรงนี้
<laughs> มีรันเวย์ <laughs> เข้ารันเวย์เข้าตัวเมือง
จะบินอ้อมเยอะทำไมเนี่ย เข้าใจอยู่ว่า ระบบนี้มันทำให้ดู แต่ก็นานเกินไปนะ
โชว์โชว์ โชว์เมือง
บินอ้อมไปอ้อมมา โอเค เข้าเมืองแหลกละ
เข้าเมืองแหลกแล้ว
เอ้ย อันนี้เราก็เห็นคนอื่นบินไปบินมาได้ด้วย
ก็คือออกบินพร้อมกันกับเพื่อนได้ หมาละเห็นไหมโรลี่ชุดเมด
แหลกเลย
เห็นไหมด้านหลัง
เคียวชุดเมด เอิม เอิมค้าง <laughs> โอ้โห
เออ
กินขนาดไหนเนี่ย
ที่แรกมันจะตุกๆต่อไปก็จะเลื่อนแล้วอย่างผมตอนเนี้ย
โอเค
มาดูเอฟเฟกต์ม้าบินม้าลงดิพุบพับพุบพับหมดอะ
แล้วว่าเราออกจากตรงนี้ก่อน ชื่อสีฟ้านี่คือปาร์ตี้เดียวกันนะครับ มี emoticon ไหมเนี่ย ทำ emoticon ได้ปะเนี่ย แล้วทำไมคนวิ่งเร็วจังเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
Action เมนูโน จะมีนี่ไง
ไหนอะ social menu
Activate ที่เมนูอะรูปคนที่มีปีกอะ ข้างโซเชียล
อ๋อ
อีโมติ ก็ต้องแบบ ดึงมาไว้ใช้ไว้ในช่อง skill อะไรเงี้ยแล้วก็กด
<laughs> ใครชอบโรลีนี่ กูว่าดินนาคอมแน่เลย อ้าย
ใส่เสียงญี่ปุ่นนะเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ยังไม่ใส่
เนี่ย เดี๋ยวลองใส่เสียงญี่ปุ่นกัน
มีมัดเสียงให้ใช้ด้วยครับผม โอเค ก็คร่าวๆกันประมาณนี้ จะเข้ายังไงเรายังไม่ได้อธิบายอะไรเลย เอาเป็นว่ามาอวดการบินเมื่อกี้กันแล้วกันครับผม โอเค บ๊ายบาย
บาย